ทำนายไพ่ย,ยิปซีรายเดือนสำหรับคนเกิดวันพฤหัส,สบดีช่วงวันที่1-30กันยายน2568ไพ่ที่ได้ The Emperor Wheel of Fortune ในออฟคัพการงานเดือนนี้โดดเด่นด้านความมั่นคงและโอกาสใหม่ๆคุณมีอำนาจในการตัดสินใจงานที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หน่วยงานราชการหรือตำแหน่งผู้นำจะเป็นไปได้ด้วยดีใครที่รอข่าวเรื่องงานหรือโปรเจกต์ใหม่มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีการเงินการเงินมีความมั่นคงมากขึ้นรายรับจากงานหลักหรือธุรกิจประจำยังคงดีบางคนอาจได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆหรือมีโอกาสได้เงินพิเศษเข้ามาแบบไม่คาดคิดความรักคนโสด มีเกณฑ์ได้พบคนมีฐานะมั่นคงหรือมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณคนมีคู่ความสัมพันธ์ลงตัวเข้าใจกันมากขึ้นอาจมีการพูดคุยวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นเรื่องบ้านหรือครอบครัวสุขภาพสุขภาพโดยรวมแข็งแรงแต่ระวังโรคที่เกี่ยวกับความดันไมเกรนหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ คำแนะนำประจำเดือนใช้โอกาสที่เข้ามาให้เต็มที่มั่นใจในตัวเองแต่ระวังอย่าเผลอใช้อำนาจหรือควบคุมคนอื่นมากเกินไปเดือนนี้เหมาะกับการด้เริ่มสิ่งใหม่ๆห,หรือขยับขยายงานฉลกคำทำนายแบบสั้นๆ l u c กี้คัลเลสีแดงสีทองลัคกี้นัมเบอร์าคำเตือนอย่ายึดติดกับความสำเร็จเก่าๆควรเปิดรับการเปลี่ยนแปลง เดอะทาร์รด์มันลี่ริดดิงฟอร์เทสเดย์บอลเซปหนึ่งถึงสามสิบสองพันยี่สิบห้าอินนิ่งลิฟทาร์รด์ริดดิงเทสเดย์บอลเซปเทมเบอร์สองพันยี่สิบห้าเลิฟเดอะเลิฟเวอร์บวกในออฟคัพโรแมนท์เทคเซนเตอร์สเตทดีฟคอนเนกชันพร็อพโพเซชั่นออร์ฮาร์ดเฟล์คอนเวอร์เซชันอาร์ไลลี่ฟอร์ซิงเกิลเอทามิ่งแอนด์ซินเซอร์เพรสชั่นเมย์เอนเทอร์ยูร์ไลฟ์ฟอร์คัปเปิ้ลฮาร์โมนีแอนด์รีคินเดิลเพรสชั่นอาร์ไฮไลท์เอดไว Follow your heart but also maintain balance between love and responsibility. c a r e e r the c h a l บวก tree of one a m o n t h of progress and forward momentum. You m a y g e t recognition new opportunity, or chance to expand your horizon. Work abroad, business growth or new partnership. a d v i s e stay determined, discipline and vision will lead you to success. Finance a c e of pentacle บวกใน of cup a v e r e s t start in financial matter possibly new income sources business profit or investment opportunity money matter are fewer r i n k i n g both satisfaction and security a d v w c y use new opportunity w i e h l y Invest rather than spend. i m p u l s i v i y health, temperance, บวก the sun over all good balance and vitality. Energy level are strong and recovery from any past health issue is possible. Ad wise, maintain a balanced lifestyle. Healthy routine will boost your wellbeing even more. m o n e y guide n September is a bright, fulfilling, and forward-moving month for Thursday born, love, c h i n e e career expand, money flow. and help feel stable. Key advice, be open to new opportunities but stay disciplined. Your confidence will attract success and happiness. Fortune hint, short omen, lucky color, gold, blue, lucky number, 1, 3, 9, 28. Warning, avoid arrogance or impatience. Success requires steady s t e p not haste.